ตำหนิตรงไหนก็ไม่มีอ่ะนะครับดูสิ มา คือสวยมากนะครับบนราคา สามหมื่นห้าพัน ผมย้ำอีกรอบนะครับบนราคา สามหมื่นห้าพัน นะภาษีเต็มนะดูสินะครับภาษีเต็ม หกเจ็ดสิงหาซื้อไปเถอะครับราคา สามหมื่นห้าพัน มันไม่มีแล้วนะครับเอาจริงๆไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วนะครับ ภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดนะครับกับตัว Exsior นะครับหรือว่าเจ้า Kadena คันนี้นะครับให้ดูเต็มๆเลยละกันประมาณนั้นเริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับโหสีผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะคือใครซื้อไปคุณไม่ต้องเอาไปเก็บไปทำไปอะไรแล้วอ่ะดูดิ นะครับสีสวยมาก ภายนอกคือแบบโอ้โหหล่อเท่อะ กระจกฟิล์มต่างๆเขาขายมาได้ยังไงราคาเนี้ย คือจริงๆนะครับถ้าเป็นราคาตลาดอะโอ้โหผมบอกเลยเลยสี่หมื่นห้าหมื่นอะมีแน่ถ้าสเปคนี้สภาพนี้นะคือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยดูสิดูสีภายนอกสิ ตำหนิตรงไหนก็ไม่มีอะนะครับดูสิ มา คือสวยมากนะครับบนราคา สามหมื่นห้าพัน ผมย้ำอีกรอบนะครับบนราคา สามหมื่นห้าพัน นะภาษีเต็มนะดูสินะครับภาษีเต็ม หกเจ็ดสิงหา ก็คือคุณกำเงินมา สามหมื่น คุณได้รถเอาไปใช้งานแบบ โอ้โหน่าจะอึดๆยาวๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมยังไม่ได้แบบตรวจสอบห้องเครื่องหรือยังไม่ได้ลองขับแต่อย่างใดนะครับดังนั้นก็อย่าเชื่อผมให้มากนักนะครับก็ ดูรีวิวไปเรื่อยๆกันนะฮะประมาณนั้นแต่ดูภายในนิดนึง ว้าว โห เฮ้ยภายในโคตรสวยอะดูดิ ดูเบาะครับเนี่ยเบาะเดิมโรงงาน วิหายากมากนะผมบอกเลยนะครับเนี่ย ไม่มีขาดนะครับ โอ้โห เฮ้ยเจ้าของเก็บรักษามาได้ยังไงอะนี่ ดูสิครับ โอ้โหแบบสไตล์แบบอาคันทาร่าประมาณนั้น <laughs> โคตรสวย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ทุกจุดป่ะนะไอ้พวกปรับ กระจกมองข้างนะครับแล้วก็พวกกระจกหน้าต่างโน่นนี่นั่นนะครับเราไฟฟ้าเส้นนั้นล็อกนะครับล็อกหน้าต่างอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมมาเช็คให้อีกทีแต่ดูทางลัดนี้ก่อน โอ้โหดูสิ นี่ครับติอย่างเดียวนะครับ เจาะใส่ไอ้นี้มาดิประเด็นเนี่ย เห็นแล้วหงุดหงิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับมองผ่านไปแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจนะมันก็ไม่ได้แบบว่า ติดแล้วทำให้ขับไม่ได้นะสำหรับรถนะครับติดแล้วมันก็แค่เกะกะตาอันนี้ความเห็นตัวตัวผมนะ ใคร ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแต่ถ้าใครแบบว่า มองเป็นเรื่องขำๆก็มองผ่านไปนะสำหรับจุดนี้แต่ส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกนะครับเสียดายรถนะครับไม่น่าไปเจาะนะครับประมาณเนี้ย โหดูรถดิสวยๆอย่างเงี้ยไม่น่ามาเจาะเลยเนาะมาดูซุ้มหลังนิดนึง แง้มปืบ โอ้โหดูสิครับความเดิมคืออะไรก้อนนี่ ดูดิฮะฝาหลังโคตรสวย โอ้โห คือเดิมอย่างนี้เลยนะยังเดิมโรงงานหมดเลยนะ ทุกชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะมีซุ้มเดิมไหมโอ้โหซุ้มเดิมอีก เชดโคตรสวยอะ เฮ้ยซุ้มเดิมเว้ย ซุ้มเดิมหลุมเดิม แม่เจ้าโอ้โหดูดิ <laughs> เฮ้ยราคานี้ผมว่าใครมองหาอยู่รีบไปนะคิดว่าปล่อยคลิปไปเนี่ย เอ่อไม่น่าอยู่นานนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับคาเดน่าอ่ะผมพูดแล้วกันมันเป็นคาเดน่าไม่ใช่ เอ็กซิเออร์ หรอกนะครับถ้า เอ็กซิเออร์ มันจะตูดอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็นโคโรนาอ่าคาเดน่านะครับ เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับกันเหนียวนะมาดูเสาบีก่อน ผมระแวงเหลือเกินนะครับอืมโอเคเสาบีเดิมนะครับไม่มีตำหนิแกะอันนี้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ โอ้โหโคตรยากเลยเฮ้ย ว้าว ดูสิครับ แม่เจ้า โอ้โห ผมก็แกะโชว์ไปงั้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าถ้าฟังเสียงก็โหบานประตูบางๆอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมาดูหรอก ได้ครับเสาบีก็เดิมๆนะฮะดูสิครับ เดิมๆอย่างนี้นะเอาจริงๆก็ขี้เกียจแกะเหมือนกันนะครับเพราะมันต้องเก็บคืนให้เขาครับดูดิ เห็นไหมฮะ อ่ะ ประมาณนี้ผมคิดว่าค่อนข้างชัวร์และค่อนข้างการันตีนะว่า ตำหนิชนหนักไม่มีนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยสีเดิมบางทั้งคันเนี่ยหลังคาไม่มีด่างนะดูสิครับ อ่ะฮะหลังคาไม่มีด่างเลยแต่นี่ก็คือกันเหนียวไว้ก่อนนะเดี๋ยวเช็คเสาบีทางด้านซ้ายด้วยอ่ะโอเค เดิมนะครับเอ๊ะเดี๋ยวดูหมุดก่อน โอเคครับเนี่ย ขอบเสาบีคือเดิมหมดนะครับ โอเคฮะรถ เจ้าของเก็บรักษามาได้ยังไงอ่ะดูสิ เนี่ย จิกไปยังเป็นรอยเล็บอยู่เลยคือตะเข็บประตูยังเดิมอยู่เลยฮะโอ้แผงประตู เดิมๆอย่างนี้นะครับก็สรุปเลยละกัน สามหมื่นห้าเนี่ย ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องมานะ แล้วไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดใหญ่ๆนะผมว่าโคตรโคตรน่าซื้อเอาตรงๆเพราะราคาแค่สามหมื่นห้าเอาเป็นว่าผมจะย้ำไปเรื่อยๆนะบนราคา สามหมื่นห้าพัน ภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่นับไอ้ที่ว่าใส่ดอกลำโพงมานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงภายในภายนอกว่าสวยแล้วนะครับ <laughs> มาดูห้องเครื่องแล้วมาดูซุ้มซอกรถคันนี้กันนะครับ โคตรจะเดิมแล้วสวยมากๆนะครับ มาดูสิครับผม โอ้โหน็อตเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมคานเดิมโรงงานด้วย ประเด็น ดูสิครับแล้วเครื่องโคตรแห้ง ไม่มีเยิ้ม ไม่มีเยิ้มอือหือ โอ้โหดูสิ แม่ โคตรงามนะครับตัวถังเดิมด้วย เดิมหมดไม่มีตัดไม่มีปะไม่มีรอยเชื่อมใดๆเกิดขึ้นมานะครับโอ้โห เครื่องตรงเพจนะครับ สาม เอส พี แม่เจ้า เดี๋ยว มาสตาร์ทผมแล้วตื่นเต้นเหลือเกินกับราคานี้เดี๋ยวมาสตาร์ทนะครับดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองอขับนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับเพื่อเช็ค พวกเกียร์ออโต้นะครับเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไหมนะครับมี delay กระชากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เบรกยางโช้คช่วงล่างทั้งหมดมุมเลี้ยวนะครับแล้วมาสรุปนะครับว่าไอ้สามหมื่นห้าพันนะครับคาเดน่าคันนี้เนี่ยมันน่าซื้อหรือเปล่าเป็นไงฮะ <laughs> ดู action เครื่องยนต์สิครับ เนียนเรียบกริบ แม่เจ้าคือเนียนจริงเด้อเนี่ย มีแค่เสียงตรง ผู้เล่นะครับคอมแอร์ที่มันตอนสตาร์ทละหอนนั่นนะฮะเมื่อสักครู่นิดเดียวนะประมาณสักสี่ห้าวิห้าวิประมาณเนี้ยแล้วก็มันก็หายไปนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับสำหรับจุดนี้แล้วดูสิครับแม่ นี่คือสตาร์ทแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้สตาร์ทนะครับดูสิครับ โอ้โหบ้าบอคอแตกแล้วดูดิโอ้โหตามความคาดหมาย ไม่ไอไม่ควันไม่มีละอองแต่อย่างใด แม่เจ้า คือสวยมากนะครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับว่าระบบไฟฟ้าเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวไปลองขับเลยดีกว่าโอ้โหแม่เจ้า พอเปิดเข้ามาแล้วนี่สวรรค์จะชัดดูดิ ดูคอนโซลนะผมลืมรีวิวไปเลย คอนโซลนะครับไม่มีบวมเนี่ยช่องแอร์ครบๆไม่มีชำรุด และแอร์โคตรหนาวอ่ะดูดิ คือแอร์หนาวมากและที่เด็ดนะครับคุณดูตรงนี้ เงียบเป็นไงฮะ มีกล้องหลังนะครับ ที่ติดอยู่กับกระจกมองหลังให้ด้วยอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรเท่อ่ะ คือแบบ ไม่รู้จะไปติอะไรตรงไหนนะครับแล้วดูดิติดมามีไมค์ให้ด้วย นะฮะมีจอแบบนี้มาให้อีกต่างหาก โอ้โหทัชสกรีนยังใช้ได้ด้วยเอาประเด็นเอา เออเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวดูไฟฟ้ากระจก เฮ้ยบานขวา ใช้ได้ครับผมบานซ้ายล่ะ ซ้ายก็ได้นะเฮ้ย หลังซ้ายโอ้โหดู หลังซ้ายก็ติด เดี๋ยวดูหลังขวาก่อน แม่เจ้าหลังขวาก็ใช้ได้ แม่กระจกโอ้ใช้ได้ครบทุกบาน ทีนี้มาดูกระจกมองข้างกันนิดนึง เฮ้ยโอ้โหติดอีกดูดิครับ ใช้ได้ข้างซ้ายล่ะ เฮ้ยข้างซ้ายก็ใช้ได้โอ้โหไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคันจบแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองเลยที่เหลือคือเกียร์กับเบรกอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์แค่นั้นแหละครับที่อยากรู้คือคุณไม่มีทางที่จะไปเจอรถสเปคแบบนี้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพัน แล้วคุณขับได้ คือขับได้เลยอ่ะทุกอย่างมันไม่มีตำหนิใดๆนะครับที่แบบจะทำให้คุณไม่ซื้ออ่ะนะฮะบนราคา สามหมื่นห้าพัน นะผมย้ำก่อนนะ บนราคา สามหมื่นห้าพัน อัตราเร่งเกียร์ออโต้คือเปลี่ยนครบทุกเกียร์พวงมาลัยคือโคตรตึงเนี่ยครับขับปล่อยมือให้เห็นเลยนะครับ คือพวงมาลัยตึงจัดๆเหยียบนี่คือพุ่งพรวดพุ่งพรวดดูนะครับแล้วช่วงล่างโคตรตึงมุมเลี้ยวคมมาก นะครับไม่มีกินซ้ายกินขวา คือไม่รู้จะไปติอะไรนะครับเลี้ยวสุดไม่มีดังอีกต่างหากนะสำหรับคันนี้แต่ว่าตำหนิเรื่องเดียวเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้ตำหนิเรื่องเดียวเลยคือระบบเบรกนะครับซึ่งอาจจะคล้ายๆคัน ก่อนหน้านี้นะครับที่เคยรีวิวไปนะแต่คันนี้เนี่ยไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นนั้นนะครับอันนี้เบรกคือยังมันก็ยังอยู่อยู่แต่ว่ามันไม่ได้จับขนาดนั้นนะครับก็สรุปอย่างนี้เลยละกันนะครับคาร์ดิน่าคันนี้นะครับซื้อไปเถอะครับราคา สามหมื่นห้าพัน มันไม่มีแล้วนะครับเอาจริงๆไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วนะครับ ภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแล้วแบบแอร์เย็นระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับติดเรื่องเดียวคือเบรกช่วงล่างทุกอย่างมันก็ดีหมดนะครับคือเบรกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ที่มันมีอาการแบบเออเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่คือนอกนั้นทั้งคันใช้ได้หมดบนราคา สามหมื่นห้าพัน ก็ใครที่ติดตามอยู่นะครับก็รีบโทรเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมช่วยจองให้ช่วยคุยให้อีกทีนึงแต่คิดว่าเขาคงไม่ลดให้แล้วนะครับสำหรับราคานี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เป็นพระคุณอย่างมากรีวิวให้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับตามไปเลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวออสให้ดูเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ